มาดูหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะมีบอกว่าอันนี้เป็นรถนะครับหรือว่าตู้คันที่สิบสาม รถขบวนสามสิบเอ็ดนะครับถึงสถานีปลายทางโดยประมาณ นะครับ ตีสามสี่สิบห้า ถึงตีสามสี่สิบห้าเลยเหรอ ตายละ อันนี้อุณหภูมิ ข้างนอกสามสิบเจ็ดนะครับอันนี้ก็บอกห้องน้ำว่าว่างไหม นี่มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับรถชั้นหนึ่งเนี่ยมีห้องอาบน้ำ นะฮะ อันนี้ไปทาง จี พี เอส สิ อ่านี่บอก จี พี เอส นะครับว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ ช่องหนึ่งมีอะไร เดี๋ยว ผมใจร้อนไปครับช่องหนึ่ง รอโหลดก่อน เป็นสารคดีครับ ช่องสอง ช่องสองมีอะไร ก็เหมือนไม่เปลี่ยนนะ ช่องสามสิ เป็นรายการอะไรสักอย่างครับเหมือนมีโฆษณา ช่องสี่ โฆษณาหรือสารคดีอะไรสักอย่าง อะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นสารคดี ช่องหก อันนี้เป็นโฆษณามั้งครับ ช่องเจ็ด อ๋อน่าจะเป็นสารคดีรถไฟนะ น่าสนใจครับรถจักรไอน้ำ แล้วก็ อันนี้เป็นน่าจะเป็นข้อมูลการรถไฟนะครับ อืม แล้วนี้กดอะไรนี้สั่งอาหารหรือเปล่า อันนี้ สั่งอาหารครับ กำลังคอนเน็ก อ๋อนี่สามารถสั่งอาหารได้นะครับ ฟู้ด แซนด์วิชแฮมชีสสามสิบห้าบาท มันเลื่อนยากอยู่นะหรือว่าผมทำไม่เป็น ข้าวผัดกุ้งห้าสิบเก้าบาท เครื่องดื่ม ก็ ออกครับ ก็ปล่อยไว้งี้ก่อน ก็ดูวิวข้างนอกครับ อ๋อตรงนี้เป็นปุ่ม ปรับ Channel ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีหูฟัง หูฟังมาเสียบฟังได้จะได้ไม่รบกวนห้องอื่น แล้วก็ปุ่มเปิดปิดนะฮะเดี๋ยวผมกดปลด อ่าปิดได้ เปิดได้ครับ มาปะ เราต้องใช้เวลาสตาร์ทครับ แล้วก็อันนี้ปรับ volume นะครับแล้วก็ ปรับ Channel ได้ว่า Channel แต่ว่า Channel ก็ มีไม่เยอะนะครับอ่า สองอันนะอันนี้เหมือนน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัว และอันนี้น่าจะเป็นผ้าห่มนะครับ ผมก็มีจออยู่ข้างบนนะเอาส่วนตัว อยู่ที่แขวน เอาตรงนี้ไว้ของได้อีกหน่อย เนี่ย ก็ปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เห็นแต่จอนะครับจอ ที่เป็นจอ มีรายการดูแต่ว่ายังไม่มีทีวีนะครับแล้วก็ ข้อมูลต่างๆควบคุมได้อยู่แผงควบคุมอยู่ทางนี้ อันนี้ ออกห้องน้ำมีคนใช้อยู่นะครับ ดูหมวดแผนที่เลย นี่ก็แผนที่ครับ ให้เป็นเต็มจอ นี่ถึงเขาเต่าแล้วครับ นี่ถึงสถานีเขาเต่า ก็จะบอกไว้ ต่อไปก็ วังพง ปรานบุรี นี่ก็แสดงจุดในแผนที่กว้างๆ
ตื่นขึ้นมากลางดึก อีกรอบนะครับ ตอนนี้ ประมาณเที่ยงคืน นี่อยากรู้ว่าถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดจอดูแผนที่ กดปุ่มนะจอสตาร์ท อยู่แถวชุมพรครับ วิสัย เขายังไม่เที่ยงคืนครับตอนนี้ นี่ครับบอกว่าอยู่สถานีไหนแล้ว แต่ว่านี่ผมอยู่ รถชั้นหนึ่งนะครับ ถ้ารถชั้นธรรมดาไม่มี วิสัย ต่อไปเป็นสวี ก็สามารถรู้ทางได้นะครับ เดี๋ยวกดปุ่มปิดตรงนี้ก็ได้นะ ที่หน้าจอ ครับปิดแล้ว ก็นอนฟังเสียงรถไฟครับ ไปกันต่อครับ